นายสมมิตรหรือกุ้งพุ่มเกษมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีมือปืนหน้าใหม่ ที่ตอนนี้กำลังถูกตำรวจตามไล่ล่าหลังจากร่วมกับนายสมพรหรือออดกลิ่นชื่น มือปืนในซุ้มของนักเลงการเมืองท้องถิ่นซึ่งถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้แล้ว หลังก่อเหตุโดยรับว่าจ้างจากนายประมวลจีนาภักดิ์ผู้กว้างขวางของอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีใช้อาวุธปืนยิงนายสำราญภักดีสุด หัวคะแนนของนายสมบัติจีนาภักดิ์ซึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมืองและน้องชายร่วมสายโลหิตของนายประมวลเอง ในช่วงเลือกตั้งอบต.นับเป็นศึกสายเลือด ในวงการเมืองท้องถิ่นของอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีและต่อมา นายประมวลได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการกองปราบปราม ร่วมกับ ตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีทำการจับกุมตัวได้ที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอท่าม่วง นายสมมิตรมีหมายจับศาลจังหวัดกาญจนบุรีที่ สองสี่สี่สี่ทับสองห้าสี่แปด ลงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร แต่ก็ยังตามจับกุมตัวไม่ได้ตามแนวทางการสืบสวนทราบว่านายกุ้ง ยังมีส่วนพัวพันกับคดียิงบรรดาหัวคะแนนของนักการเมืองท้องถิ่นอีกหลายราย ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจหัวหน้าชุดปราบปรามมือปืนรับจ้างสั่งการให้พลตำรวจโทฉลองสนใจผู้บัญชาการภาคเจ็ดพันตำรวจเอกเรวัตกลิ่นเกษร รองผู้บัญชาการหัวหน้าศูนย์สืบสวนสอบสวนภาคเจ็ด นำชุดสืบสวนภาคเจ็ดและกำลังกองปราบปรามจับกุมนายสมมิตรหรือกุ้งพุ่มเกษม หรือกุ้งทับสแกอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มือปืนรับจ้างลำดับที่หนึ่งชุดที่สอง ที่กองปราบปรามขึ้นบัญชีไว้โดยจับกุมได้ที่บริเวณหาดทรายขาวกิ่งอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด หลังจากนายสมมิตรก่อคดีโหดแล้วหลบไปกบดานอยู่ที่เกาะดังกล่าวจากการสอบสวนนายสมมิตร รับสารภาพจำนวนหกคดีประกอบด้วยยิงหัวคะแนนพี่ชายสสที่จังหวัดกาญจนบุรีคดียิงสารวัตรกำนันที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยิงอบตที่อำเภอบางสะพาน ยิงเจ้าของตลาดนัดที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีและอีกสองคดีซึ่งเจ้าหน้าที่ขอปิดไว้ขยายผลก่อนที่จะควบคุมตัวส่งให้ตำรวจกองปราบสอบสวนต่อไป สำหรับแฟ้มประวัติของนายสมมิตรหรือกุ้งพุ่มเกษมหรือกุ้งทับสแกเคยก่อคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร มีภูมิลำเนาเดิมอยู่บ้านเลขที่ สิบหกทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลเขาล้าน อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีหมายศาลอาญาที่ สองสี่สี่สี่ทับสองห้าสี่แปด ลงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่กองปราบปรามพลตำรวจตรีคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง ผู้บัญชาการปดส.พร้อมด้วยพันตำรวจเอกพิสิทธิ์พิสุทธิ์ศักดิ์รองผู้บัญชาการกองปราบปราม พันตำรวจเอกสุภชัยฟื้นผานิชผู้กำกับการห้ากองปราบปราม ร่วมกันแถลงข่าวว่า ชุดสืบสวนปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างกองปราบร่วมกับชุดสืบสวนภูธรภาคเจ็ด จับกุมนายสมมิตรหรือกุ้งทับสแกมือปืนรับจ้างลำดับหนึ่งในบัญชีห้าสิบมือปืนรับจ้างเมืองไทยชุดที่สองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สำหรับนายสมมิตรเป็นผู้ต้องหามีพฤติการเป็นมือปืนรับจ้างที่ศูนย์ปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างสำนักงานตำรวจแห่งชาตินำโดยพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ขึ้นบัญชีดำไว้เป็นลำดับที่หนึ่งเนื่องจากเป็นมือปืนหน้าใหม่ที่มีส่วนพัวพันกับคดีสังหารนักการเมืองท้องถิ่นในหลายพื้นที่ รวมทั้งยังเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเช่นประจวบคีรีขันธ์กาญจนบุรี แต่ที่ออกหมายจับไว้คือคดีฆ่านายสำราญภักดีสุด หัวคะแนนนายสมบัติจีนาภักดิ์นายกอบต.บ้านใหม่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี พี่ชายนายสันทัดจีนาภักดิ์สสกาญจนบุรีพรรคไทยรักไทย โดยทำหน้าที่ขับขี่รถจักรยานยนต์พานายสมพรหรือออดกลิ่นชื่นมือปืนสังกัดนักการเมืองท้องถิ่นก่อเหตุดังกล่าว เหตุเกิดที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นนายสมมิตรให้การรับสารภาพจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวน กองปราบปรามดำเนินคดีต่อไปทั้งนี้คดีดังกล่าวตำรวจกองปราบปราม ได้เข้าสืบสวนคลี่คลายคดีจนสามารถจับกุมมือปืนคือนายสมพรไปก่อนหน้านี้แล้วจากนั้นได้ขยายผลไปยังผู้บงการเบื้องหลังซึ่งพบว่าคือนายประมวลจีนาภักดิ์หรือกำนันมวล พี่ชายร่วมสายโลหิตของนายสมบัติซึ่งได้จับกุมตัวดำเนินคดีไปแล้ว ในความผิดฐานเป็นผู้จ้างวานฆ่านายสำราญโดยสาเหตุมาจากความขัดแย้ง ในช่วงการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งสองพี่น้องคู่นี้เป็นคู่แข่งกัน พลตำรวจตรีคำรณวิทย์กล่าวว่าผู้ต้องหารายนี้หลบหนีไปกบดานอยู่กับนักการเมืองท้องถิ่นรายหนึ่งในพื้นที่กิ่งอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด จึงนำกำลังเข้าจับกุมจากนั้นนำตัวมาสอบสวน ซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ ในคดีฆ่านายสำราญภักดีสุด แต่ทางการสืบสวนพบว่านายสมมิตรน่าจะมีส่วนพัวพันกับคดีฆ่านักการเมืองท้องถิ่นอีกหลายคดีโดยเฉพาะคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งพนักงานสอบสวนจะได้สอบสวนขยายผลต่อไป ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของนายสมมิตร หรือกุ้งพุ่มเกษม หรืออีกฉายาหนึ่งคือกุ้งทับสแก มือปืนรับจ้างลำดับที่หนึ่งในบัญชีห้าสิบมือปืนรับจ้างเมืองไทย ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ